สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ป้าหายไปนานเลย บ้านแมวสวนปาล์มนี่หายไปนานเลย ตั้งแต่น้ำท่วมหลังน้ำท่วม ก็ไม่ได้ทำคลิปเลย หลังน้ำท่วมเนาะ จิตใจก็ มันเหนื่อยล้าหมดแล้วเนาะมันเหนื่อยล้ามันล้านะมันล้าบอกไม่ถูกเลย ไหนเด็กๆเอาให้แม่ๆดูหน่อยสิลูกลูกๆยังอยู่สบายนะ เด็กๆยังอยู่สบายนะคะ ลงมาอยู่ข้างล่างหมดแล้ว เนาะ กลับมาอยู่ในสภาพเดิม เนาะนี่ของกิน ไปกินตอนเช้าๆก็ชอบอยู่ตรงนี้กัน ชอบนั่งดูตรงนี้กัน แต่นี้6:20นะที่ป้าทำคลิปเนี่ย6:20 20 นาที นี่ตัวเล็กตัวเล็กนี่ต้องอยู่ในกรง เพราะว่าเขาออกลอดไปข้างนอกได้ต้องอยู่ในกรงนั่นเอง ลอดไปอยู่มันเขาก็ปีนขึ้นไปปีนเนี่ยปีนตาข่ายเนี่ย ปีนตาข่ายนี่แล้วเขาก็ เล็ดลอดออกไปได้ ก็เลยต้องอยู่ในกรง ต้องอยู่ในกรงนั้น ให้นมสดนมสด ไหนตัวตึงตัวตึงนี่ป้าให้อยู่ข้างนอกอยู่ พักหนึ่งกี่วัน แล้วเขาก็ไปนะไปป้านึกว่าไปหายแล้ว นึกว่าหายไปแล้วรู้ตอนตี 5กว่าๆป้าเอาข้าวเอาอาหารไปให้แมวที่อยู่ ที่ปากซอยนะคะ เรารู้นอนอยู่บนถนน ก็สงสารนะเนาะนั่นแหละเราก็ไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะเขาเนี่ยสร้างปัญหามากแต่ว่าต้องทนแล้วแหละไม่รู้ทำไงก็อยู่อย่างนี้ น่าสงสารพูดถึงนั้น สงสัยกลับบ้านไม่ถูก ดีที่ป้าไปเจอกับหัวรุ่ง ไม่รู้กลับบ้านไม่ถูกหรือว่าหิวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้กลับมาถึงร้อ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 งเราก็นึก สงสารเนาะ ก็ให้เขาอยู่ในกรงต่อไป หลังจากน้ำท่วม ป้าก็ท้อนะบางเรื่องมันท้อมากเลยแบบ นั่นเราติดอยู่ตรงนี้ 4-5 วันโดยที่ว่าไม่มีใครเข้ามาหาเราได้เลยคิดดูเราผู้หญิงตัวคนเดียว นี่ถ้าไม่มีแมวนะป้าก็ไปอยู่ที่อื่นได้แต่นี่พอเรามีแมวนะเรามีของห่วงอยู่ที่บ้านเราก็ทำไม่ลงอ่ะจะปล่อยเขาไว้ที่บ้านก็เราทำไม่ได้ ก็เลยต้องแบบ ต้องอดทนอ่ะนะต้องอดทนต้องแบบอยู่กับ ความกลัวตลอดเวลา เครียดสุดๆเลย เครียดจนว่าจนถึงบัดนี้แบบมันจิตตกอะเราไม่เคยเห็นน้ำอย่างนี้ตั้งแต่เกิดมา ในชีวิต เราเห็นแต่น้ำท่วมน้ำผ่านคืนสองคืนก็ วันหนึ่งสักคืนหนึ่งก็หมดแล้วน้ำแต่นี่มาเป็นอาทิตย์น่ะแล้วมันอยู่ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง อยู่ในสภาพที่ว่าน้ำใต้ถุนบ้านนี้ใต้ถุนบ้านตกอยู่ที่ขาอ่อนอยู่ เลยเขาขาอ่อนน่ะเนาะแต่หน้าบ้านตรงนู้นคือแค่อก แค่อกทั้งนั้นเลยหน้าบ้านเดินไปที่นู้นก็แค่อกแต่ป้าก็ออกไม่ได้อยู่แล้วนะเราไปไม่ได้เพราะน้ำที่มันไกล เพราะว่าถนนทางที่ป้าออกไปประจำออกไปบ่อยๆออกไปทุกวันน่ะถนนมันขาด ถนนมันขาดหรือป้าต้องไปอีกทางนึงอีกทางนึงมันไกลมากมันไกลแล้วก็มันมีเปลวตรงนั้นแล้วป้าก็กลัวเหมือนกัน แล้วก็เนาะ แล้วมันเงียบสงบอะมันอยู่ในนี้มีแต่ยินเสียงน้ำมัน วังเวงบอกไม่ถูกป้านี่แบบ สุดๆเลยแบบว่า เนาะ จิตตกเลยอะจิตตกจนถึงบัดนี้แบบนี้พอฝนมาพอทำท่าฝนจะมาแล้วก็คือกลัวไปข้างหน้า กว่าที่เราจะทำใจได้อะไรได้นี่ ช่วงที่ว่าป้า ติดอยู่ที่บ้านนี้ คนที่ให้กำลังใจที่สุดก็คือแม่ต้อยค่ะแม่ต้อย ขอบคุณแม่ต้อยมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยจากใจจริงเลย แม่ต้อยโทรหาตลอด โทรหาตลอดเลยเป็นห่วงตลอดเลย ขอบคุณน้ำใจครั้งนี้นะแม่ต้อย ป้าไม่รู้จะหาอะไรคำพูดไหนที่ว่าขอบคุณบางทีก็ไม่ได้พูดแต่ว่ามันอยู่ในใจ รักเหลือเกิน คนเราเวลาลำบากอย่างนี้เนาะเวลาลำบากมีใครสักคนที่โทรมาหาก็ยังดี พี่น้องเราบางคนเขายังไม่โทรมาถามสักคำเลยว่ามึงอยู่ยังไงก็ยังไม่มีเลย ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือตัวเอง เราก็ไม่ได้อยู่ใกล้เพื่อนอยู่ไกลเพื่อนอยู่ในสวนคนเดียวคิดดูอยู่ในสวนปาล์มโดยที่ว่า คนพอหลังน้ำลดเขา ก็งงหมดเลยนะว่าป้าอยู่ได้คนเดียวได้ไงในสวนปาล์ม ป้าบอกว่าอยู่ได้แต่ป้าก็พูดว่าอยู่กับอัลเลาะห์เนาะเรามันมุสลิมเราก็อยู่กับอัลเลาะห์ ถ้ามันจะไปก็ไปไม่รู้ทำยังไง แต่ญาติพี่น้องเขารู้แหละว่าที่ป้าไม่ออกไปอยู่ข้างนอกเพราะว่าป้าเป็นห่วงแมวเขารู้แต่เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ไม่สนใจพูดง่าย ในเมื่อมึงเป็นห่วงแมวกับมึงก็แล้วแต่มึงจะเป็นอะไรก็เป็นประมาณนั้น แต่ก็ไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านอยู่แล้วเพราะสิ่งที่เราทำก็คือความดี เราถือแค่นี้แหละว่าสิ่งที่เราทำก็คือความดีเราจะปล่อยเขาได้ไงให้เขาอยู่ใน กระแสน้ำอย่างนั้นน่ะเนาะจริงเราบ้านเราสูงแต่เราก็กลัวนั่นแหละเพราะมันเป็นทะเลไปหมดเลย แต่นี่เขาก็อยู่ได้อยู่เนาะ แน่ๆเนาะ นี่ กลับมารู้สึกว่าจะเงียบเงียบไปหน่อยนึงเงียบรู้สึกว่ากลัวหรือยังไงก็ไม่รู้ จากที่หายไปแต่ว่าหายหลังจากน้ำท่วมนะคะ ไม่ใช่อยู่ช่วงน้ำท่วมนะน้ำแห้งแล้วนี่แหละ แต่ว่าเขาอาจจะ เมื่อก่อนป้าก็ให้อยู่ข้างนอกไงตอนหลังน้ำท่วมนะให้เขาอยู่ข้างนอกเขาก็นอนอยู่ที่ระเบียงบ้านนี่แหละเขาไม่ได้ไปไหนก็อยู่ใต้ถุนเพราะว่ามันก็สบาย ใต้ถุนมีโต๊ะมีที่นอนมีเก้าอี้มีอะไรเยอะแยะแต่เขาอาจจะไปอะเนาะตามประสาแมวตัวผู้อะ เขาก็อาจไปแล้วก็ไปอยู่2 วัน ป้าก็เดินหาหาถามบ้านนู้นก็ไม่มีบ้านนี้วันนั้นแหละพอกลางคืนคืนนั้นแหละนอนอยู่กลางถนน แต่ตรงนี้นอนกลางถนนก็ไม่เป็นไรเพราะถนนมันไม่มีรถผ่านนะเพราะว่าถนนมันขาด ถนนมันขาดก็เลยมันเป็นซอยตัน ไม่มีรถผ่านเขาก็นอนอยู่กลางถนนแต่มันมีไฟสว่างนะ ก็ดีนะที่เป็นบุญของเขาที่เขาได้กลับมา กลับมาก็เงียบเงียบขึ้นเยอะ เงียบสงสัยยังตกใจ ข้างนอกก็เป็นซากน้ำท่วมอะเนาะน้ำท่วมแล้วก็ตั้งแต่ น้ำท่วมนี่ค่ะ ตั้งแต่น้ำท่วมนี่ ฝนยังไม่ตกเลยสักครั้งหนึ่งตั้งแต่แล้งน้ำหยุดไหลแต่วันนั้นก็คือจนกระทั่งป่านนี้น้ำ ฝนยังไม่ตกสักเม็ดหนึ่งถึงมันเป็นโคลนหมดเลยค่ะข้างๆบ้าน มันเป็นโคลนอะเนาะมันเป็นแบบเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย มันมีน้ำอยู่อีกนิดนึงเดี๋ยวให้น้ำมันหมดน้ำในสวนปาล์มก็หมดเลยเห็นไหมแห้งเร็วแล้วพูดถึงน้ำมันแห้งเร็วไง กี่อาทิตย์ละเกือบ2 อาทิตย์แล้วเนาะฝนไม่ตกเลยน้ำแห้งหมดแล้ว แต่ว่ามันเป็นนั้นอ่ะมันเป็นแบบนะมันมีซากปรักหักพังมันที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ต้นอะไรอย่างเงี้ย มันมีของ เนี่ยมีซากปรักหักพังต้นไม้ป้าตายหมดแล้ว ตายหมดเลยเนาะมันเซาะน้ำมันเนาะ ต้นนั้นก็เหลืองแล้วไม่รู้ตายเนี่ยแห้งขยะทั้งนั้นเลย เดี๋ยวให้น้ำแห้งให้มันนั้นสักหน่อยหนึ่ง ก็ว่าจะจ้างเขามา ตัดต้นไม้หมดเลยตัดให้โล่งหมด นี่พังหมดตายหมดต้นนู้นก็ตายหมดแล้วต้นไม้ นี่ค่ะ ซากปรักหักพังเต็มเลยอากาศดีมากๆตั้งแต่ หลังน้ำท่วมมันเนาะ อากาศดีมากตอนเช้าแบบมีลมวันนี้ที่ไม่มีลมที่จริงมันจะมีลมแบบ ลมเย็นๆลมปีใหม่อ่ะลมลักษณะลมปีใหม่นะมันจะ อากาศสดชื่นมากๆเลยแล้วกุหลาบป้านะ ดอกก็เต็มช่วงหลังน้ำท่วมนี่ดอกแบบเป็นช่อๆเลยอ่ะ เนี่ยดูสิ ให้ดู โอเคนะคะโอเคค่ะค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ